ครับก็หลังจากเสร็จภารกิจที่บ้านนะฮะ ก็ เดินทางกลับกรุงเทพกัน ออกเดินทางตอน สิบเอ็ดโมงสามสิบ ครับ ระยะทางเกือบ ห้าร้อย โล สี่ร้อยแปดสิบ โล ได้ ใช้เส้นทาง จากบ้านไปเข้าตัวเส้นหลัก ก็ประมาณ สี่สิบ กว่าโลถึงตัวเมือง วันนี้ก็แดด แดดแรง แต่ไม่ร้อนอากาศหนาว ขับชิวๆ บรรยากาศดีครับ อยากหยุดหลายวันอยู่ มาไม่ได้ไปไหนเลยอยู่แต่บ้าน นี่ก็ออกจากหมู่บ้านครับ ถนนถ้าเป็นตอนกลางคืนก็ใช้ได้ มืด เพราะไม่มีไฟทางสังเกตจากเสาไฟ มีแต่เสาไฟเปล่าๆไม่มีหลอด ก็เป็นเส้นที่จะไป ตัวอำเภอฮะ จากบ้านผมไปอำเภอประมาณ ยี่สิบโลได้มั้ง ถ้าจำไม่ผิด แต่ผมไม่ได้ไปตัวอำเภอ ผมจะตัดเข้าตัวเมืองสุรินทร์เลย นะบรรยากาศทุ่งนาตอนนี้ก็ข้าวก็เริ่ม ทยอยกันเกี่ยวแล้วฮะ อากาศดีมาก ยิ่งตอนเย็นพระอาทิตย์ตกนะ โอ้โห จอดรถ เบียร์ป๋องหนึ่งนะ มันได้อะ แต่เสียดายครับ รีบกลับ คือถ้ามาอีกทีก็ข้าวก็น่าจะเกี่ยวเสร็จหมดแล้วฮะ เพราะเดี๋ยวนี้ไม่ไม่ไม่ใช้คนเกี่ยวแล้ว รถเกี่ยว รถเกี่ยวซะส่วนใหญ่แล้วทุกวันนี้ เส้นทางก็ถนนก็เพิ่งทำใหม่เมื่อ ไม่กี่ปีฮะ ถือว่ายังใหม่ ถนนเรียบวิ่งสบาย ใช้ความเร็วประมาณร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ หมายถึงแปด แปดสิบถึงร้อยฮะ วิ่งไม่เกินร้อย ไก่ไก่ไก่เกือบ เกือบแล้ว นี่เข้าหมู่บ้านฮะ อันนี้เป็นหมู่บ้าน ผมจะผ่าหมู่บ้านไป ครับก็ขอสปีดภาพนิดนึงฮะ เนื่องจาก คลิปมันจะนาน อันนี้ออกจากหมู่บ้านก็เป็น ทางเชื่อมระหว่างหมู่บ้านผมกับอีกหมู่บ้านหนึ่ง อ่าเป็นไงท้องฟ้าแจ่มใส เราก็ตรงนะฮะ ตอนนี้ก็ตากข้าวกันเต็มเลย ถนนสวยครับ วิ่งสบาย อากาศดี ขับมาเรื่อยๆ จะเจอขวามือฮะ จะเป็นป่าช้าเก่า อ่ะ เลยป่าช้าแล้วเข้าหมู่บ้าน อันนี้หมู่บ้านของเพื่อน บ้านตะกุย อ่ะ เราก็วิ่งทะลุ ทะลุหมู่บ้านตะกุยก็จะมาเจออีกหมู่บ้านหนึ่ง พอเจอหมู่บ้านนี้ก็เป็น หมู่บ้านพันศรีครับ เขาจัดงานลอยกระทงนะ เมื่อกี้ซ้ายมือ อ่า นี้เรามาโผล่เส้นหลักแล้ว ก็วิ่งตามถนนเส้นนี้ไปจนถึง อ่ะ ถึงตัวเมืองสุรินทร์แล้วฮะตอนนี้ เดี๋ยวแวะเติมน้ำมัน ถังแรกก่อน เพราะน้ำมันหมดแล้ว เหลือขีดเดียว เดี๋ยวแวะเติมมันครับ ถังแรกเราเติมสองร้อยครับ ปั๊มแรกเติมสองร้อย ปั๊มก่อนถึง แยกโรบินสัน เดี๋ยวพอเรา ถึงแยกเราก็เลี้ยวซ้ายครับ มุ่งหน้าไปอำเภอ ปราสาท อ่า แล้วก็เราก็ผ่านตัวอำเภอปราสาทมาแล้วครับ ออกมาจากตัวอำเภอก็จะเจอด่าน ตรงนี้ตั้งประจำครับ เป็นเรื่องปกติ ก็ถ้ารถผิดกฎหมายหรือท่อดังอะไรก็ โดนแน่นอนครับ แต่ครั้งนี้รถผม รอดครับ มีทุกอย่างครบ ผ่านได้อย่างฉลุย ก็ลุยกันต่อครับ บิดต่ออีก เดี๋ยวจะเข้า เขตบุรีรัมย์แล้ว ถ้าหลุดอำเภอนี้ไป ครับ พอหลุด เข้ามาเขตบุรีรัมย์ฮะ อันนี้เราก็ผ่าน เอ่อ จำไม่ได้ว่าผ่านอะไรบ้าง แต่ตอนนี้แวะเติมมันแถวนางรองนะ เราก็เติมอีกสองร้อยครับ เป็นถังที่สอง ตอนนี้ก็เป็น เอ่อ ถังแรกสองร้อย ถังที่สองเป็นสี่ร้อยแล้วฮะ เติมมันไปสี่ร้อย แล้วก็ซัดกันต่อครับ เป็นไฟแดงที่โคนานะไฟแดงแยกนางรองนะฮะ แยกนางรองอืม แล้วก็ซัดต่อฮะกว่าจะหลุดนางรองได้ครับสามไฟแดงมั้ง สามหรือสี่ไม่แน่ใจ สี่ครับ อืม สี่ไฟแดงนะ ซัดต่อครับ หลุดเนี่ย ครับก็ ซัดมาจนถึง จะเข้าเส้น มิตรภาพมั้งใช่ไหมหรือว่าตรงนี้อ๋อยัง ตรงนี้เป็นทาง ก่อนถึงเส้นมิตรภาพครับที่มันจะ เขาเรียกอะไร ต้นต้น แถวๆไหนจำไม่ได้ อุบัติเหตุพอดีฮะ ชนกัน เสียงครับก็ ลุยต่อครับอีกไม่กี่อึดใจก็ถึงทาง หลักอีกทางหนึ่งคือเส้นมิตรภาพครับ อันนี้เราอยู่เส้นสองสี่อยู่ ครับ ทีนี้ เติมน้ำมันถังที่สาม หกร้อยบาทแล้วครับตอนนี้ ก่อนขึ้น เอ่อ ลำตะคองใช่ใช่ พอเราเลี้ยวสู่สองสี่มาก็จะมาเจอปั๊มเยอะๆเราก็เลือกปั๊มปตท.เกือบสุดท้ายเลยนะเนี่ยก็ ลุยต่อครับ หนทาง อีกยาวไกล รถค่อนข้าง เยอะพอสมควร ขี่ ขี่มันครับ ขวามือเราเป็นลำตะคองฮะ ผมว่าซิ่ง ซิ่งน่าดูอะ รีบ รีบกลับให้ถึงตอนเย็นหิวเบียร์ไม่ใช่อะไร ตอนนี้น่าจะตอน บ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสาม อืม ไปครับ ตอนนี้ก็ปั๊มที่สี่แล้วครับ น้ำมันของเราพุ่งมาแปดร้อยบาทแล้ว ก็ ไม่ไม่พอครับต้องเติมอีกถังหนึ่งเพราะว่าขีดแดงแล้วเดี๋ยวจะไม่ถึงกรุงเทพ จริงๆเติมร้อยหนึ่งก็ถึงบ้านนะก็เติมสองร้อยไปเลย เพราะมันหมดพอดี นี่ก็ นวะ ครับ ตอนนี้ก็มาโผล่ที่ดอนเมืองแล้วฮะ รถก็ยังไม่ค่อยติดเท่าไหร่ เรามาถึงตอนบ่ายสามกว่าๆ เกือบสี่โมง บ่ายสามห้าสิบ ราวๆนี้แหละ รถยังไม่เยอะเท่าไหร่ แล้วก็ว้าไปอีกทีครับ ข้ามรัชดา รถติดแล้วตอนนี้ ติดมากฮะ ที่บ้าน อืม เลยครับ ซอกแซก ซอกแซก ซอกแซกไป มุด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 ไป เป็นปกติครับตรงนี้ ติดประจำ ไม่ว่าวันไหน ก็เรียบร้อยครับ การเดินทางครั้งนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ดโมงครึ่ง ผมมาถึงบ้านเนี่ย ที่บางซื่อเนี่ย บ้าน เดี๋ยวเราย้อนสอนนิดนึงฮะ อ่า เข้าซอย มาถึงบ้าน สี่โมงครึ่ง ก็ใช้เวลาเกือบ ห้าชั่วโมงเนาะ สี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมง สี่ชั่วโมงพอดีมั้ง สิบเอ็ดโมงครึ่งมาถึง สี่โมงครึ่ง ถึงบ้าน เรียบร้อยครับ ขอบคุณที่รับชม เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดีครับ